ล้อฟอร์จสำหรับกระบะมีหรือเปล่าครับ บอกเลยว่ามีนะครับ นี่เลยตัวนี้เลยนี่นี่นี่ตากล้องมาดูครับ S-Forged นะครับแบรนด์ใหม่ล่าสุดทำออกมาสำหรับกระบะตัวสูงแล้วก็ PPV โดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะว่ากระบะเนี่ยชอบกันเป็นสเปค เก้า นิ้วใช่ไหมขอบ ยี่สิบเก้า นิ้ว แล้วก็ตัวนี้ทำออกมาเป็น เก้า นิ้ว offset สิบห้า นะครับ เก้า นิ้วเนี่ยเวลารัดยางเนี่ยยางมันกำลังดีมันไม่ตึงมากแล้วก็ไม่ไม่อ้วนมากกำลังสวย แล้วก็ เก้า นิ้วเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น off ศูนย์ใช่ไหมมันจะปิ่มๆหน่อยๆแต่วันนี้ล้อ forged S-Forged นะครับเป็น ทำสเปคมาเป็น off สิบห้า ใส่พอดีเป๊ะสวยมากๆ กับตัวนี้สีแรกเนี่ยจะเป็นเทากันโมเดล เอส เอฟ ศูนย์สอง ใช้งานผลิต เป็นอลูมิเนียมเกรด หกศูนย์หกหนึ่ง T หก นะครับใช้ในอุตสาหกรรมยานอวกาศนะครับ AEROSPACE ล้ำมากๆ กระบะได้ใช้ล้อแบบล้ำๆแบบนี้เลยนะ นี่ครับ สีเทากันก้านวายนะครับ มีฉลุ แล้วก็ตรงนี้เพิ่มความบึกบึนด้วยการทำเนี่ย พี ซี ดี น็อตเนี่ยเป็นรูปเพชรนะครับ เวลาเราใส่น็อตแต่งเข้าไปเนี่ยมันสวยมากเลยนะ เดี๋ยวดูตัวอย่างได้ขอดูรีวิวได้ แล้วก็มีอีกโมเดลครับ อันนี้แนวหรูหราหน่อยอ่า PPV เอาไปใส่ FORTUNER ก็สวยเลยนะครับนี่ฮะเป็นแบบแนวแบบปราดเปรียวดูพรีเมียมนะครับ สีเทากัน แล้วก็อ่ะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นสีดำเงา นี่ครับฉ่ำๆเลย แล้วก็อีกโมเดลนึงนี่ครับดำเงาฉ่ำๆเหมือนกัน ดูพรีเมียม สวยงาม และใครที่เป็นห่วงนะครับใช้ล้อฟอสจะแพงเกินไปหรือเปล่าก็นี่เลยเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยอันนี้เป็นล้อแบบ Eccentric รีดขยายนะครับขอบ ยี่สิบ เนี่ยวงละหมื่นชุดหนึ่งสี่หมื่นแต่ถ้าจะขยับเป็นล้อฟอสเนี่ยก็เพิ่มอีกอึดใจหนึ่งอีกฮึบหนึ่ง จาก สี่หมื่น นะครับล้อฟอสเนี่ยจะจัดตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่เหลือ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย ก็อีกอึดใจเดียวได้ล้อฟอสไปใช้เลยนะครับแล้วมันดียังไงล้อฟอสน้ำหนักเบากว่าล้อรีดขยายทั่วไปด้วยนะล้อรีดขยายทั่วไปเนี่ยขอบ ยี่สิบ ประมาณ สิบสอง โลแต่ล้อฟอสเนี่ยทำได้ถึง สิบ โลเท่านั้นก็เบากว่า แล้วก็ล้ำสมัยกว่าด้วยการผลิตแบบฟอส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาแท่งอลูมิเนียมบีบอัดเป็นหมื่นตันนะครับแล้วก็ใช้เกรด หกศูนย์หกหนึ่ง ที่บอกไปนะครับ จึงได้ความสวยงามเพรียวบางสวยนะครับแล้วก็แข็งแรงแบบนี้เบากว่าช่วงล่างก็ไม่ต้องทำงานหนักใช่ไหมครับแล้วก็รถเบาก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับยังมี anti-slip ด้วยนะเข้ามาดูใกล้นะครับตรงนี้ล็อกยางไม่ให้เคลื่อนที่จะออกจากจุดที่ช่างรัดเอาไว้ก็จะช่วยสมรรถนะของรถให้ดีขึ้นและที่สำคัญครับความหรูหราเห็นไหมใช้ล้อฟอสเนี่ยจะได้ความหรูหราอยู่แล้วนะครับเป็นกระบะตัวสูงก็อยากจะหรูบ้างอยากจะใช้ที่มันอัปเกรดขึ้นไปอีกระดับบ้างก็ต้องเป็นล้อฟอสเลยครับและนี่ครับ ล้อฟอส S-Forged มาจากผู้ผลิต Avirax นะครับโนหนึ่งเรื่องการผลิตล้อฟอสอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย S-Forged เนี่ยผ่านมาตรฐาน Impact Test Cornering Test ทุกอย่างความการทดสอบความแข็งแรงทุกอย่างผ่านหมดนะครับแบรนด์ไทยแบรนด์เดียวที่ทำแบบนี้ได้ครับพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับใช้กระบะ Isuzu D-Max นะครับ Triton Ford Ranger นะครับ Vigo Revo หรือจะเป็น พี วี Fortuner Pajero Sport MU-X เนี่ยอยากจะอัปเกรดไปล้อฟอสก็ลองดู S-Forged ครับไม่แพงจนเกินไปแล้วก็มาตรฐานโลกนะครับลองมาดูได้ครับ ที เอ็น ซี Max ไทยบางบัวทองแล้วก็ชลบุรีนะครับเจอกันครับสวัสดีครับ